พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระบุ ไม่มีความคิดเห็นกรณีที่ยังนั่งเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี แต่แปดพรรคร่วมรัฐบาลมีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อเปลี่ยนผ่าน ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิทธิที่แปดพรรคจะทำ ทำแล้วไม่กระทบกับหน่วยงานราชการก็ไม่มีปัญหา แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทุกคนเลยมองว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และคงไม่ทำให้ข้าราชการอึดอัดใจ เพราะเราเองก็เชื่อมการทำงานของเราอยู่ตามกฎระเบียบ อะไรก็ตามที่ทำนอกกรอบวินัยของข้าราชการก็มีความผิด และตนถ้าตรวจสอบแล้วยังไม่มีใครไปพบอะไรกับใคร ส่วนกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุว่าข้าราชการติดต่อไปเองนั้น ตนไม่รู้และถามข้าราชการแล้วพบว่าไม่มีข้าราชการขอเข้าพบ ส่วนใครจะพูดอะไรก็ตามอย่าเชื่อทั้งหมด ต้องหาข้อมูลข้อเท็จจริง พร้อมคาดหวังประเทศไทยจะมีรัฐบาลที่ดี และอยากให้บ้านเมืองสงบ มีการพัฒนาที่ยั่งยืน